สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่น้องเจ๊กเด้อจ้า เอาไว้ <laughs> โต๊ะก็ได้ มื้อนี้แม่น้องเจ๊กสิพามากิน ผัดไก่จ้า ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อจ้า แซ่บๆจ้า แดงจึ่งขึ่งได้ ใส่พริกแกงหลายเด้อจ้า ใส่พริกแกงหลาย สีสันเป็นตาแซ่บจ้า มามาจ้า บ่เว้าหลายเลยเนาะ มากินเลยจ้า อากาศร้อนแฮงจ้า ร้อน ร้อน ร้อนคักร้อนแน่ เปิดพัดลมสองโตเลยเด้อจ้า ร้อนบ่ไหว บ่ไหว ร้อนคัก ร้อน ร้อน มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน วันอาทิตย์นะคะ บ้านเฮาก็ค่ำแล้วเนาะ กินข้าวจ้า กินข้าว ข้าวก็เลยแห้งแล้วล่ะ อันถือพัดลมทอ บ่ไหวจ้า ร้อน เปิดสองเครื่องจ้า น้องแอนดรูเครื่องหนึ่ง แม่เครื่องหนึ่งจ้า แซ่บจ้า หน่อไม้ก็ออกส้มๆเค็มๆจ้ะ ซื้อเอาเป็นถุงเนาะ อากาศร้อนเนาะจ้ะ ช่วงนี้ อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ร้อนจ้ะ แต่ก่อนอัน อากาศร้อนๆแบบนี้จ้ะ แม่น้องเจ๊ไปทำงานนะ โอ้ย สิตายหลาย อุ้ย ละจานหมุน ร้อนจนว่าเนาะจ้ะ แม่น้องเจ๊ผัดแบบแห้งเลยเนาะจ้ะ บ่เอาแบบมีน้ำ ผัดแบบแห้งด่วนๆนะ แห้งเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสำบายดีสุขๆทุกคนอยู่เนาะจ้ะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็แฮงหลาย บางคนเพิ่นก็มักแบบเป็นน้ำเนาะจ้ะ ข้าวจะพัดลมทั่วแห้ง หน่อไม้ส้มออกส้มๆเค็มๆจักนิดหน่อยจ้ะ แต่ว่าล้างก่อนเด้อจ้ะ แม่น้องเจกล้างก่อน จั่งค่อยเอามาผัดจ้ะ แซ่บ <coughs> ฮ้อนบ่อยากออกข้างนอกเลยจ้ะ ฮ้อนแฮง น้องแอนดรูเมื่อคืนนี่เปิดพัดลมให้เบิดคืนเลยจ้ะ เพิ่นฮ้อน ปิดพัดลมแหน่ เพิ่นตื่นไห้เลยจ้ะ เปิดพัดลมให้นอนจนฮอดเช้า เพิ่นฮ้อน น้ำผลไม้ปั่นเย็นๆจ้ะ เดี๋ยวอันจักหน่อยสิเฮ็ดอันชานมเย็นอยู่จ้ะ ชานมเย็นกิน แม่น้องเจผัดนี่เด้อจ้ะ แม่น้องเจสิบ่ใส่พวกไอ้รสดีแล้วก็น้ำมันหอยและซีอิ๊วขาวเด้อจ้ะ แม่น้องเจใส่จ้ะ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลา น้ำตาลแค่นั้นจ้ะ ไก่จ้ะ ไก่ พริกแกงแดงก็จริงเด้อจ้ะแต่ว่าบ่เผ็ดเด้อจ้ะ ของบ้านเฮานั่นน่ะ <coughs> แต่เพิ่นเอามาขายให้ฝรั่งแบบว่า ในซุปเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งนั่นเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่ค่อยเผ็ดปานใดบ่คือเราตำเอง หรือแบบ <laughs> ว่าที่ว่าอยู่บ้านเราเนาะจ้ะซื้ออยู่นำอันบ้านเรานั่นค่อยที่อยู่นำตลาดเพิ่นปั่นขายเนาะค่อยเผ็ด จ่มอิหยัง <laughs> แซ่บจ้ะกินคนเดียว ฮ้อนบ่ออกข้างนอกจ้ะเมื่อวานนี่ออกไปซื้อ พริกนี่ล่ะจ้ะกับ โหระพาบ้านเขานี่ล่ะ โอ๊ย ย่างผ่านแดดซื่อๆดำปี๋ๆ ใส่นาฬิกาจั่งซี้กลับเข้ามาถอดนาฬิกาเป็นรอยเลยจ้ะ <laughs> แดดอยู่นี่อย่าว่าบ่แรงเด้อจ้ะ หน้านี่เขากาเป็นฝ้าเลยล่ะ น่าดูมันการ์ตูนจ้ะ มันฮ้อนจั่งซี้เนาะตำบักหุ่ง แซ่บ แล้วมื้อ ไปซื้อกุ้งสดกิน ซื้อกุ้งสดมาตำบักหุ่งกินแล้วจ้ะ ตำมะละกอกุ้งสดฮ้อนเลยตัดผมเลยจ้ะตัดผม <laughs> ฮ้อนบ่ไหวต้องผมลนน้ำจ้ะลนหลายแฮง ตัดเลย ตัดเอง <laughs> สั่น ตัดน้อยเดียวจ้ะ ไว้ยาวอะไรเพิ่นก็ลนต้อง คลอดลูกเนาะลูกจำนาได้บ่บ้านเฮาเอิ้นว้ายลนคักลนแน่ ตำบักหุ่งกุ้งสดนะจ๊ะ เอ้ยแซ่บ เล่นน้ำลาย ตอนแม่น้องเจ๊กทำงานมาตอนฮ้อนจั่งซี้ล่ะ บ้านบางหลังเนาะจ้ะ เพิ่นก็มีแอร์จั่งซี้ โอ้ย สบาย ฝรั่งเฮือนบางหลังเพิ่นก็มีแอร์ ทำงานทำความสะอาดบ้านนี่ล่ะจ้ะ ก่อนพ่อน้อยแอนดรูน้องเจ๊กไปทำงาน ทำความสะอาดบ้านนี่ล่ะ แล้วก็เคยไปทำงานโรงแรม ทำความสะอาดนี่ล่ะ บ่ต้องเฮ็ดอย่างอื่น ทำความสะอาดอย่างเดียว <laughs> ได้เงินคือกันจ้ะ เก็บเอา ฮู้จักเก็บ ฮู้จักออม เฮ็ดงานหยังก็ได้เงินเด้อจ้ะ อยู่เมืองนอก อยู่ต่างประเทศนี่ว่าแต่ว่าบ่ขี้คร้าน ได้มาก็เก็บ ค่อยเฮ็ด ค่อยเก็บ สิ่งที่เราตั้งใจไว้ สิ่งที่เราอยากได้ เดี๋ยวก็ได้เองล่ะจ้ะ อาจสิโดนแหน่ ช้าแหน่ เดี๋ยวก็ได้ ว่าแต่เราบ่ขี้คร้าน ว้าย ทำงานโรงแรมเมื่อย เมื่อยจ้ะ เมื่อย เมื่อยอีหลี 30 ห้อง 32 ห้อง เฮ็ดสองคน ผู้หนึ่งปูเตียง ดึงเตียง ผู้หนึ่งล้างห้องน้ำ โอ้ย เมื่อย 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 เมื่อยแฮงจ้ะ เมื่อยแฮง ข้าวน้ำบ่ได้กินเลย กินแต่ต้องยืนเฮ็ดกินไปนำ ยืนเฮ็ดงานไปนำ มึงจั่งหนึ่งคือจั่งเขาโกงจั่งใดดอก 30 ห้องหรือ 32 ห้อง เฮ็ดสองคน ตั้งแต่ 9 โมง 9 โมงเช้า ฮอดบ่าย 3 จ้ะ บ่าย 2 ครึ่งฮอดบ่าย 3 32 ห้อง 30 ถึง 32 ห้อง ได้เงินออกมาจั่งซี้ ก็รู้สึกว่าได้น้อยหน่อย เบิ่งแต่หนึ่งก็คือจั่งเขาโกงเจ้าของจั่งใดดอก บางคนเฮ็ดนำกันเฮ็ดได้ส่ำๆกันอยู่ ผัดได้หลายกว่าจั่งซี้นะ แล้วแม่น้องเจ๊กก็เลยออกจากหม่องเก่า มาเฮ็ด โว้ย จักจ่มหยังดอก <laughs> มาเฮ็ดหม่องใกล้บ้าน เฮ็ดบ่หลาย ผัดได้เงินดีกว่า แต่ว่าเจ๊งไปแล้วจ้ะ <laughs> ฮ้อนๆ เฮ็ดงาน โอ้ย เมื่อยแฮงจ้ะ เมื่อย ข้าวก็บ่ได้กินห่าลางเทื่อ ขนมปังจ้ะ ที่ว่าลูกค้าเขาสั่งขึ้นไปกินเทิงห้อง เขาบ่ได้กินจั่งซี้จ้ะ เขาบ่ได้กิน ว่าเขากินบ่เบิดหรือว่าเขาบ่ได้กินจั่งซี้ พากันฟ้าวกินจ้ะ เพิ่นอาจจะคนทำงานน่ะฟ้าวกิน หิวจ้ะ หิว จ่อย บางคนเขาบอกว่า นี่มันจ้ะ บางคนเขาบอกว่า อย่าดูดยาเด้อจั่งซี้ พากันดูดยาในห้องโรงแรมจั่งซี้จ้าเว้ย ปวดหัวซุมื้อ แฮ่งเป็นไมเกรนแล้ว บัดทีนี้แฮ่งปวดหัวซุมื้อจ้ะ คนที่ไปพักหั้นนะ บอกยากๆ เฮ็ดอยู่ประมาณปีนะจ้ะ ตอนแม่น้องเจ๊กมาอยู่นี่ แม่น้องเจ๊กกะเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานบ้านคนแก่จ้ะ ที่แรก เรียนไปนำ เรียนหนังสือ ก็เมืองคน ทำนั่นอยู่บริษัทเขาจ้างเหรอจ้ะ เฮ็ดนำน้องสาวสามีนี่ล่ะ ก็ไปเฮ็ด มาที่นี่ พอหลังๆมาก็ แล้วท้องน้องเจ๊กก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็พอออกน้องเจ๊กแล้ว แต่ว่าดีแล้วจ้ะ แม่น้องเจ๊กทำงานอยู่นั่นได้ประมาณบ่ถึงปีจ้ะ อยู่นี่เนาะ ได้ประมาณ ตอนแรกได้ 3 เดือน ได้ 3 เดือน แล้วก็มาได้อีก 5 เดือน คอนแทคเขาเนาะจ้ะ ไปที่นี่ แม่น้องเจ๊กก็มาท้องน้องเจ๊ก พอท้องน้องเจ๊ก แม่น้องเจ๊กก็เลยหยุด เพราะว่าหยุดตอน 4 เดือน ที่จริงเขาก็เฮ็ดจนว่าเฮาออกพู้นนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ไหวเนาะ ต้องไปเฮ็ดดูดฝุ่นเฮ็ดหยังให้เขาจั่งซี้นะ เป็นบ้านผู้เฒ่าที่ว่าเขาอยู่คนเดียวจั่งซี้จ้ะ บัดทีนี้แม่น้องเจ๊กก็เลยเซาเฮ็ดประมาณช่วงแม่น้องเจ๊กได้ 4 เดือนกว่าๆ ท้องใหญ่แฮงไปบ่ไหวจ้ะ ทั้งปั่นจักรยานก็เลยหยุด พอหยุดแล้วเขาก็ให้เงินเด้อจ้ะ ให้เงินแม่น้องเจ๊กทุกเดือน จนว่าคลอดน้องเจ๊กได้ 2 เดือน เขาค่อยเซาให้เด้อจ้ะ ให้เดือนละประมาณหมื่นกว่าบาท ให้แม่น้องเจ๊กนะ ก็ถือว่าดีเนาะจ้ะ นี่ล่ะที่ว่าเฮาเฮ็ดงานแบบมีสัญญากับเขาเนาะ มีสัญญา มีคอนแทคจั่งซี้ก็ดีเนาะ เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกจั่งซี้ เฮาบ่ได้เฮ็ดงานจนว่าคลอดจั่งซี้ บางบ้านเฮาบางทีเงินก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้เนาะ อยู่นี่ได้จ้ะ แม่น้องเจ๊กก็ได้เงิน มองอะไรครับ มองอะไร เพิ่นเหลียวแม่ ก็ได้เงินจนว่าน้องเจ๊กได้ 2 เดือน จากนั้นประมาณ น้องเจ๊กได้ประมาณเกือบปีแล้วจ้ะ แม่น้องเจ๊กกลับไปเฮ็ดงานคือเก่า กลับเฮ็ดงานก็ได้บ่โดนจ้ะ เพราะว่าบ่มีคนเลี้ยงน้องเจ๊ก แม่น้องเจ๊กก็ได้ไปเฮ็ดงานโรงแรม งานแถวบ้านเนี่ยจ้ะ ทำความสะอาดบ้าน คนแหน่ ทำงานโรงแรมแหน่จ้ะ ประมาณทำความสะอาด แล้วก็ตลอดจ้ะ เฮ็ดงานทำความสะอาด แล้วก็มาเลี้ยงน้องเจ๊กเองนำจั่งซี้นะ เพราะว่าไปจ้างเขาเลี้ยงก็ได้เงินมาก็เบิดจั่งซี้นะ ถึงหลวงเขาสิซ่อยครึ่งหนึ่งก็จริง แต่เฮาก็ต้องเอาเงินของเฮานั่นมาจ่ายพร้อมจั่งซี้นะ จ่ายคนละครึ่งกับหลวง <coughs> เปลี่ยนกันจ้ะ ใหม่ๆก็โอ้ยลำบากหลายจ้ะ เมื่อย เทิงเฮ็ดงานเทิงเลี้ยงลูกเนาะ อยู่เมืองนอกบางคนสิว่าสำบาย บ่ได้สำบายเด้อ ใหม่ๆเนาะ ส่วนเฮาสิเฮ็ดอิหยังแล้วซุอย่างซุแนวจั่งซี้นะ ส่วนสิเข้าที่เข้าทาง บ่แม่นว่ามาแล้วสิสำบายตลอดเด้อทุกคนเนาะ เพราะเฮาก็ต้องเฮ็ดงาน บ่เฮ็ดอย่างหนึ่ง เฮาก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง จ้า เฮาก็ค่อยเก็บค่อยออมเอา งานหยังก็ซ่าง มาอยู่นี่เราก็เฮ็ดเอาหาเอาเนาะจ้า แล้วเพิ่งก็จะมาได้เฮ็ด เพิ่งจะได้เซาเฮ็ดงานตอนที่ว่าท้องน้องแอนดรูนะจ้า บัดทีนี้ก็เลยเซาเฮ็ดงาน เพราะว่าเพิ่นบอกว่าปล่อยมีลูกแล้วก็เพิ่นบ่ให้เฮ็ดงานจ้า ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ด บัดนี้เฒ่าแก่ก็โทรมาว่าสิมาเฮ็ดงานว่าซั่น ทีแรกว่าสิกลับไปเฮ็ดงานอีกจ้า บัดนี้อันป๊าป๊าน้องเจก็เลยว่าบ่ต้องไป เลี้ยงลูก ถ้าเอาลูกไปเลี้ยงจ้ะ เขาต้องเอาเงินมาจ่ายเขาคือเก่าจั่งซี้จ้า เพิ่นเลยว่าเออ ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกไป ก็เลี้ยงลูกนี่ล่ะจ้า <laughs> เลี้ยงลูกไปพุ้นล่ะจ้า เบิ่งอนาคตข้างหน้าพุ้นล่ะ เบิ่งว่าเป็นจั่งใด ถ้าเขาใหญ่ไปโรงเรียนแล้ว ถ้าเฮาอยากได้อยากเฮ็ดงานก็จั่งค่อยกลับไปเฮ็ดเนาะจ้า เฮ็ดงานเฮาก็คือว่าได้เงิน มีเงินเนาะ อยู่นี่ได้เงินได้ทอง อยากได้หยังเฮาก็ได้ ค่อยเก็บค่อยออมเอา เดี๋ยวจ้า แม่น้องเจก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะจ้า ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แม่น้องเจนำแหน่เด้อจ้า จั่งใดก็พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย แอนดรู